สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบังโก้โนตังแม่นะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำงาน อ่า ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังนะครับ เป็นงานวัยรุ่นสร้างตัวนะครับนะ ก็คืองานก่อสร้างหรือว่างานแบกปูนนั่นเอง ในเซิร์ฟ White City นะครับในวันนี้ โอเค ก่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ทับ จี พี เอส ไปเลยครับ ไปที่งานถูกกฎหมายครับผม นี่นะ แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะเป็น มันจะวงเล็บงานใหม่อยู่นะ นี่ผมงานผสมปูนนะครับ อืม แต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะ เอา มันก็ไกลเอาเรื่องอยู่ ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปทำก็น่าจะต้องทำนานๆหน่อยนะครับ พอจะได้คุ้มกับค่าน้ำมันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาขับรถแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทำงานกันเลยดีกว่านะครับ วัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลาย มากว่าจะถึง โอ้โห ผ่าน โอ้โห รถควันขึ้นอ่ะ <laughs> กว่าจะถึงคุ้มไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอเก็บรถก่อน ไม่ใช่ที่เก็บรถอีก เอาจอดไว้นี้แล้วกันนะ เราค่อยว่ากันแล้วกัน โห นึกว่าที่จกปูนนี่เหี้ยดู ใช่ไหมน่ะ ใช่ที่ผสมปูนจริงปะ เฮ้ย นี่มันงานขาวหรืองานดำวะเนี่ย อ่า ต้องทำไงวะเนี่ย ผมก็ไม่เคยทำด้วยนะ แต่ว่าได้ยินมาในกลุ่มนะครับว่างานดีนะครับ ได้เงินดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องตามตรงไหน โอเค กด เดินไปตรงสีแดง อ่า ดูจากทรงแล้วต้องแบกปูนก่อนวะ ต้องแบกปูนก่อนนะครับ กด N เหี้ย นึกว่าจกปูนนี่สัน ดูเห็นถังปูนอย่างนี้ไม่ได้เลยอะ กดตำรวจเลยอะ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็ไป อ่า ตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อันนี้อะไร โบกปูน อ๋อ ต้องผสมก่อนใช่ปะ ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปผสมก่อนละกัน นี่ไงผสมปูนนี่ อ๋อ มันจะมีตามขั้นตอนเลยนี่หว่า โอเค นะครับ อันนี้คือการผสมปูนนะ อ่ะ เสร็จแล้ว ไงต่อ แล้วก็เอาไปโบกปูนเหรอ อืม เฮ้ย มันก็คูลดาวไว้อยู่นะ ถือว่าแบบเป็นงานที่ไม่ได้ใช้ auto farm ฟาร์มมือจัดๆเลยอะนะครับ แต่ว่าน่าจะได้เงินดีอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เอามาปลูกแล้วครับผม ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง บาย บังโก้ โนตังแม่ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว ก็คือ ทำแค่เนี้ย เออ วิ่งไป ก่อนที่แรกเนี่ยต้องมาแบกปูนนะครับ แล้วก็เอาปูนไปผสม นะครับ แล้วก็เอาปูนไปโบกตึกนะ โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอทำไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ใกล้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้กับผมนะ ก็อาจจะทิ้ง เอ พี ไอ ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลย นะครับ ก็สามารถเข้ามาสมัครไว้ลงไว้ลิกันได้นะครับ หรือว่าพิมพ์ไปใน YouTube นะว่า gta san white city นะครับ อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะ ก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ว่าก็อยากให้ อ่ามาสนับสนุนเซิร์ฟดีๆแบบนี้มั่งดีกว่านะครับ ประมาณนั้น โอเค ผมก็ใกล้เสร็จละ นะครับ ประมาณ แปดเก้า ลูกแล้วนะครับ ถือว่าฟาร์มก็ ใช้เวลาพอสมควรนะ แต่ว่ามันก็ cooldown ไวครับ แลกมากับการที่เราไม่ต้องมาเก็บอของในกระเป๋านะ ไม่ต้องมาเก็บแบบ พวกส้มอะไรในกระเป๋าอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับนะ นี่ช่า ได้มาเท่าไหร่วะ <laughs> โอ้ได้มา สองพัน นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับงานนี้ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม แกงแกง please.